ครับก็สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมนะครับ ก็กลับมาพบกับคลิปตกปลาอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง BY FISHING ถือคันพักผ่อนนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะพาทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่ คลองลำปลาทิวนะครับ ก็จะอยู่แถวๆเส้นฉลองกรุงนะครับ เช่นเคยครับ วันนี้เราก็จะตกกันในระยะ 3.9 นะครับ เราก็จะตกแบบไม้ตายตะกั่ววิ่ง2ตะขอนะครับ ตะขอที่ใช้นะครับ ก็จะมีขนาด 0.8 นะครับ เช่นเคยครับ เหยื่อของเรานะครับ ก็จะเป็น ขนมปังลำแล้วก็มะขวิดนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมีชิ้นเกี่ยวนะครับ ก็จะเป็น ขนมปังแผ่นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมเหยื่อของเราวันนี้ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ไปเริ่มตกปลาเลยครับ ไปกันเลยครับ ไปดูไม้แรกกันเลยครับ ไปกันเลยครับ โอ้ยติดสายไฟ ไหนดิ มาแล้วครับ ปลาตัวแรกของเราครับ ไอ้ ตะเพียนน้อยครับผม นี่ครับ ไปต่อเลยครับ อ๋อ นี่ ลงไปก็เอาเลยครับผม หายแล้วครับตะเพียนครับ ไปต่อกันเลยครับ เอา <laughs> กินตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> โอ้โห กินนอนเลยครับผม นินน้อยครับ <laughs> กะว่าจะยกขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อครับ เอา เก็บไว้ก่อนครับ ไว้นับแต้มครับ ครับ ไปต่อกันเลยครับ อะไรครับโอ้ย เอา นี่ มาแล้วครับท่านผู้ชม ปลาตะเพียนครับไซส์ดีเลยครับผม นี่ครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับผม ไปต่อเลยครับ นี่ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> มีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้นครับมีหน้าเราวัดไม่ค่อยโดน ต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากว่ากล้องซูมทุ่นแบตหมดไปแล้วครับ เลยไม่ได้ซูมทุ่นให้ดูนะครับผม ไปลุยกันต่อเลยครับ ลอยเร็วอยู่นะเนี่ย อืม
เกี่ยวเหรอ
มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ปลานิลครับโอ้โห นิลน้อยครับตัวนี้ เก็บไว้นับแต้มครับ นี่อุ้ย นี่ครับ นี่ มาอีกแล้วครับตะเพียนน้อยครับผม มา เก็บไว้นับแต้มครับ ต่อเลยครับ มาอีกแล้วครับผม <laughs> ตะเพียนมาอีกแล้วครับ มารัวๆเลยครับวันนี้ ใจดีขึ้นมานิดนึงครับ นี่ครับผม ต่อเลยครับ นี่ ปลานิลมาอีกแล้วผม ใสดีขึ้นมาหน่อยครับ นี่ ปลานิลคลองลำปลาทิวครับ ยังไม่เจอตัวใหญ่เลยนะครับวันนี้ เอ้า มาอีกแล้วครับ <laughs> ลงเป็นกินครับทันทีนี้ มาตอนกล้องซูมทุ่นพังครับผม ต้องขออภัยด้วยครับ อ๋อ เข้ากันแบบรัวๆเลยครับวันนี้ ไป เล็กก็ไม่เป็นไรครับวันนี้พอได้สนุกครับ ไม่เงียบครับ เอา <laughs> มาอีกแล้วครับ มารัวๆเลยครับ ตะเพียนน้อยครับผม ไปต่อเลยครับ นี่ <laughs> มารัวๆเลยครับตอนนี้ ลงเป็นกินครับตอนนี้เฮ้ย แทบไม่ได้วางคันเลยครับ ไปเลยครับผม เอาอีกแล้วครับ ยังไงครับ มากับเหยื่อปลาเล็กครับตอนนี้ <laughs> มาเอาตอนเหยื่อใกล้จะหมดครับ นินน้อยครับเดี๋ยวเก็บไว้นับแต้มครับ ครับก็การตกปลาของเราวันนี้นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลารวมกันเลยครับผม นี่ครับปลารวมของเรา พอได้สนุกครับวันนี้ พอได้ทอดครับไซส์ทอดทั้งนั้นเลยครับ ก็มีเวลาไม่มากครับ ก็ออกมาตก ค่าเวลาครับผมถือว่าออกมาพักผ่อนครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ